วันนี้มาแนะนำสถานที่พักผ่อนนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ส่วนใหญ่จะเป็นที่พักนะครับที่นี่ ตรงนี้เขาเรียกจูเลี๊ยะแคมป์นะครับ ที่เราเห็นอยู่นั่นคือตลาดแม่มาลัย อำเภอแม่แตงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ <coughs> ตรงนี้คือที่พักนะครับ และด้านหน้าที่เราเห็นดินแดงๆนั่นคือบ้านผาแดง ห้วยกุบกับนั่นคือบ้านห้วยกุบกับ หลายๆคนเคยไปเที่ยวห้วยกุบกับ ผาสามเหลี่ยมข้างบนนั่นบ้านห้วยกุบกับ แล้วก็ ตรงนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ม่อนเงาะนะครับ เป็นนี่ด้านบนที่คือที่พัก เป็นหลังคานะครับ แล้วก็ห้องพักจะเป็นกระโจมนะครับ ช่วงฤดูหนาวคืนละ 1,600 นะครับ ช่วงฤดูร้อนเดือนเมษาตอนนี้นะครับ ตอนนี้คืนละ 1,000 บาทนะครับ ช่วงก่อนนี้แถวๆนี้จะเป็นที่กางเต็นท์นะครับ เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้กางเต็นท์ไม่ได้แล้ว เพราะว่าทำเป็นที่พักหมดแล้ว นักท่องเที่ยวมาพักเยอะเกิน เยอะกว่าห้องพักก็เลยต้องทำห้องพักเพิ่มนะครับ บอกเป็นข้อมูลก่อนเดี๋ยวเผื่อใครอยากจะมากางเต็นท์แบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะครับ เต็มหมดแล้ว ทางลงสำหรับ ลานกางเต็นท์ไม่มีแล้วนะครับ ข้างนอกร้อนนะครับ ในตัวเมืองเชียงใหม่ร้อนนะครับ เข้ามาที่นี่หนาวนะครับ บอกเลยอากาศเย็นมาก ที่นี่สูงจากระดับน้ำทะเล 1,300 เมตรนะครับ สวยมากนะครับ ยิ่งช่วงที่ฝนตกหรือฤดูหนาวจะมีทะเลหมอกนะครับ ตรงนี้ จูเลียอยู่ตรงไหนอยู่ติดกับ ม่อนเงาะเลยนะครับ มาทางเดียวกับบ้านม่อนเงาะเลยครับ มาที่ม่อนเงาะเลย แล้วจะเจอทางแยก จริงๆแล้วม่อนเงาะอยู่ด้านหลังที่พักเนี่ยครับ ก็เมื่อกี้ผมคุยกับ เจ้าของเขานะครับนู่นครับยอดดอยม่อนเงาะอยู่ข้างบนนู่นนะครับ ตรงนั้นคือยอดดอยม่อนเงาะเลยนะครับ เป็นข้อมูลนี่จูเลียแคมป์ม่อนเงาะ นี่เลยครับจูเลียม่อนเงาะนะครับ ดูบรรยากาศ สุดหูสุดตาเลยนะสุดยอด ดูลมเย็นน่ะดูใบกล้วยดูใบไม้ ลมเย็น ตรงนู้นอะไรนะ ตรงนู้น ห้วยกุ๊บกับผาแดงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวตรงนู้นอีก มองไปไกล เมืองคองนู่นดอยหลวงเชียงดาวนะครับดอยหลวงเชียงดาวแหลมๆนู่นนะครับดอยหลวงเชียงดาวนี่อันดับ3ของประเทศเนาะ นะครับยอด สูงๆนะครับอันดับ3ของประเทศนะครับยอดดอยหลวงเชียงดาวนะครับ เห็นโป่งแง้นนะครับข้างหน้านู่นคือโป่งแง้นนะครับ
ตรงบริเวณที่ไฟไหม้นะ
นะที่ควันขึ้นนั่นน่ะ ถ้าไม่ได้มาพัก เข้ามาเที่ยวได้ไหมได้นะครับผมก็ไม่ได้มาพักนะครับจริงๆผมกะว่าจะขับรถเล่นมาที่ยอดดอยม่อนเงาะจะมาดูที่จุดชมวิวปรากฏว่าช่วงนี้โควิด เขาปิดยอดดอยม่อนเงาะนะครับ ถ้าจะมาพักที่นี่ เข้าไปดูที่เพจเลยเนาะจองห้องพักนี่ผ่านเพจเลยเนาะ
ครับผมผ่านเพจเลยครับเพจ
นี่ครับจูเลี๊ยะแคมป์เลยนะครับเข้าไปดูผ่านเพจ ซึ่งผมเคยอยากจะมาพัก แต่ไม่ทันสักทีหนึ่งคือจองเมื่อไหร่ก็เต็มนะครับ 1,300 เอ๊ะปกติ 1,600 นี่ แถมอาหารด้วยใช่ไหมครับ
อาหารเช้ามื้อหนึ่ง
อาหารเช้ามื้อหนึ่งนะครับสำหรับราคา 1,600 ถ้าช่วงนี้ มีนาเมษาเหลือ 1,000 เดียวเนาะ
มีชาร้อนก่อนครับ มีอยู่แค่
ใบชามีก็ได้
ดับ
นี่รายการอาหาร
ชาเป็นซองก็ได้
ที่นี่งดสูบบุหรี่ ชุดละ100นะครับสำหรับกาแฟดริป แต่ต้องดริปเองนะ
จะได้อรรถรสไง
โอ้ยวิวนี้นึกถึงน่านเลยเนาะ ที่น่านนะที่เราถ่ายรูปมุมนี้เลย
บอกเกียร์ยังพูดนะสปันหมดแหละ
เนี่ยสปันน่านนะ อันนี้ชุดดริปกาแฟนะครับชุดละ100
กมันได้ไฟได้กาตั้งเต่าที่นี่มันเหมาะเด้อ
เนาะลมแรงดิ
หนาวบะ
<laughs> เดือนเมษามีคนบ่นหนาวอ่ะ ก็เขาบอกว่าในเมืองร้อนนะแต่ถ้ามาที่นี่หนาว อันนี้เขาเรียกอะไรนะเขาหลังเต่าอันนี้ก็เป็นจุดกลางเต็นท์นะครับเขาหลังเต่า
ปากคาเลยอ่ะ
คล้ายๆปากคาที่ฝางเลยเห็นควันนั้นขึ้นไหม อันนั้นคือต้นน้ำ อย่างก็ต้นน้ำเมืองก๋ายเนาะ ต้นน้ำก๋ายต้นน้ำศพก๋ายนะครับแล้วก็ที่ล่องเขาไปน่าคือไป ปงแง้น เส้นทางไปปงแง้นป่าข้าวหลามนะครับซึ่ง ถ้าเราขับรถเราจะมองสภาพสิ่งแวดล้อมโดยรวมไม่ออกนะครับแต่พอเห็นอย่างนี้เลยรู้เลยว่ามันอยู่กลางเขากลางป่าเลยนะครับสำหรับปงแง้นนะครับ นู่นนะครับ ภูเขาชุดที่สอง ถ้าเลยโอ้โหมันเป็นชั้นๆน่ะ ชุดที่สามรู้สึกจะเป็นทางเมืองคองนะครับภูเขาทางนู้น เห็นดอยหลวงเชียงดาวชัดเจน แล้วก็ อะไรนะ ม่อนเงาะอยู่ข้างหลังนะครับ อ๋อเมื่อก่อนตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ไงตอนนี้ไม่มีละ ที่พักไม่พอเนาะ โอ้ลมเย็นน่ะ
หนาวอ่ะ โอ้ย โอ้ยคนกิ้งลุกดูดิ
เดือนเมษานะนี่เดือนเมษาอันนู้นเห็นวิวเดียวกับที่เราเห็นเลยอเล็ก แม่แตงอันนู้นน่าจะเป็นเรือนจำแม่แตง
เราอยู่ในกุ๊กเก้าเรามองมาเห็นตรงนี้เลยเนาะ
เนี่ยไอ้อ๋อเห็น
เขาบอกว่าถ้าอยู่ห้วยกุ๊กก็จะมองเห็นฝั่งกลางเมือง
วัดพระธาตุ อะไรนะบ้านเราพระธาตุอะไรนะพระธาตุจอมกิติ
อยู่นู่นนะครับ
อันนู้นมันลิบแล้วอ่ะ โหบรรยากาศสุดยอดเลย
หนาวเลยอ่ะโอ้ย
เขาว่
วันนี้เรามีคนพักครับ
เปิดยัง
าถ้าอากาศเย็นเนี่ยสังเกตดูใบพวกนี้จะใหญ่มากเลยดู
ฮะจะเปิดยัง
สุดยอดเลย
ไหน เดี๋ยวไหนก็ยังไงเนี่ย
ตอนนี้มีกี่หลังครับที่พัก
10 หลัง
ตอนนี้มี10หลังนะครับ
10แต่ว่าวันนี้มีหลังเดียวลูกค้ามาหลังเดียว
ดูจากเพจนะครับสำหรับคนที่จะมาจองห้องพัก หลังไหนที่ผมสามารถพาขึ้นไปดูผมได้ไหม
หลังนี้ก็ได้
ข้างล่างเนาะผมเดินไปดูได้ไหม
ได้ครับหลัง10นี่ก็ได้
เพื่อเป็นข้อมูลตัดสินใจสำหรับคนที่จะมาพัก
ไฟรอได้เลยเนี่ยเย็น
อันนี้ดอกซากุระพญาเสือโคร่ง
เย็นแต่ โอ้ยเก้าอี้ กินหมูกระทะด้วย
ขอพี่เขาพาไปสำรวจห้องพักหน่อย สำหรับหน้าร้อนฤดูร้อนมาพักได้ไหมมาเลยครับ อากาศที่นี่หนาวนะครับ มาเดือนเมษาก็ให้เตรียมเสื้อกันหนาวมาได้นะครับสำหรับที่นี่
อันนี้หลัง10 ตอนนี้อยู่ 1,600
อันนี้ 1,600 บาท มีอ่างใช่ไหมครับ
นี่
อ๋อโห เดี๋ยว นี่ สุดยอดสุดยอดผมนึกว่ามัน <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละจุด ดูห้องพัก คืนละ 1,600 สังเกตผ้าม่านขยับ นอนแบบอากาศเย็นๆไม่ต้องเปิดพัดลม ที่นี่มีพัดลมให้แต่ไม่ต้องเปิดเย็นครับที่นี่แล้วดูวิว สุดยอดไหมอ่ะดูวิวอ่ะตื่นมาเช้าอ่ะไม่ต้องเช้าอ่ะตอนนี้กี่โมง บ่าย ตอนนี้บ่าย 4 โมง อากาศหนาว แล้วดูวิว ผมเดินลงไปดูได้เลยใช่ไหมข้างล่าง เดี๋ยวนะ เดินลงไปดูได้เลยใช่ไหมครับมาเดินไปดูที่ว่ามีอ่างสำหรับถ่ายรูป นี่นะครับชั้นล่าง อ๋อสุดยอด โอ้สะอาดสะอ้านมาก ถ้า คนที่มาพัก ห้องน้ำก็สะอาดมากเลยนะดู อันนี้คืออ่างนะครับ 1,600นี่มีอ่างนะครับ ก็ จะบอกว่า มาเที่ยวแถวนี้มานอนที่นี่ไม่ต้องถามหาแอร์นะครับให้ถามหานี่ครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเพราะ อากาศเย็นแล้วก็น้ำจะเย็นมากนะครับก็วิวประมาณนี้เลยสำหรับคนที่มาพักแล้ว นั่งถ่ายรูปตอนกลางวันก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องกลางคืนนะครับ ก็เขาเรียกอะไรนะใส่บับเบิ้ลตีฟองแล้วก็ ถ่ายรูปตรงนี้สวยสวยมาก ชอบมุมนี้จังเลย มุมนี้เนาะ สำหรับสายถ่ายรูป สุดยอดครับ โอ้ นี่ผมไม่ได้มาพักนะผมมาเที่ยวนะมาเที่ยวแบบบังเอิญด้วยนะ ชอบจัง ก็ อ่างนี่นะครับ ที่พักดู ทำสวยด้วยนะที่พักอ่ะ อันนี้ใช้ใบอะไรครับพี่ ใบฮะ
ใบก้อครับ
ใบก้อ ใบก้อ ซึ่งเป็นต้นไม้ป่านะผมไม่รู้จักนะ แต่เห็นอยู่ข้างทางใบก้อ เอกลักษณ์สุดยอดเลยแล้วก็สวยด้วย ใช้ไม้ไผ่ต้นใหญ่ๆทำนะครับลงสแลกสวยมาก อันนี้ฤดูแล้งนะครับฤดูเดือนเมษาเดือนเมษา ใช้ได้ใช้ได้บรรยากาศประมาณนี้เลยผมคือเห็นแบบไหนมาเที่ยวก็ได้เห็นแบบนั้นอ่ะ ผมไม่ได้ถ่ายเฉพาะมุมที่สวยๆนะครับอันนี้ก็คือเดินถ่ายกันแบบปกติเลย ข้างล่างนู่นจะเป็นไร่ส้ม อันนี้ต้นอะโวคาโดนะครับไม่รู้มีลูกเดือนไหนอะโวคาโด แล้วก็ดอกบิทูเนียดอกอะไรนะ
เวอร์บิน่า
เบอร์บีน่า <laughs> เรียกผิดตลอดเบอร์บีน่าสีม่วงเนี่ยนะครับสวยไหมดูดิ สุดยอดแล้ว โอเค จบหนึ่งคลิปเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดริปกาแฟต่อละ แนะนำไม่จำเป็นต้องเป็นฤดูหนาวนะครับฤดูหน้าแล้งก็มาได้นะครับ มาได้ทุกฤดูจริงๆที่นี่อากาศหนาวนะครับตอนนี้อากาศเย็นมากเลยตอนนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ